พี่บีเป็นไงครับช่วยวิเคราะห์นิดนึงครับผม
ช่วยวิเคราะห์นิดนึงครับอบจต้องแก้เกมยังไง
ตอนนี้ ต้องแก้เกมยังไง
ยากเลยฮะถ้าตรงนี้
โอ้ยากเลยเหรอ
ยากเลยฮะ
แต่เขาก็สู้นะเขาสู้นะ
ใช่ใช่ครับเขาสู้แต่ว่าผมคิดว่าตอนนี้อย่าเพิ่งแก้เกมดีกว่าครับ
เป็นไงฮะ
ทำไงครับ
ครับ
เอาสภาพร่างกายกลับมาเอาสภาพร่างกายกลับมา สภาพแต่ละคนไม่ไหวแล้ว
คุณพูดคุณดูนายกผมหน่อยดูนายก ดูนายก
ใจสภาพ
พูดอะไรไม่ดูนายกข้างหลังเลย
พูดอะไรคุณไม่ดูนายกเลยนะ
ใครแต่ละคน ฟิตทุกคนฟิตทุกคนฟิตทุกคน
เป็นไง
ฟิตทุกคนครับดูจากกางเกงทุกคนเลยแน่นทุกคนเลยดูจากกางเกงทุกคนเลยแน่นทุกคนเลย
ดูแล้วครับเอฟิต ดูแล้วครับเอฟิต
ไม่
อ๋อคนละฟิต
ตอนนี้ออมแรงไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปถล่มสายเขียวกับ BIC
โอ้
โอ้โหนี่นายกบอกมาแล้ว
นี่คือการวางแผนที่ดี
ขอการวางแผนมาแล้วอันนี้ไม่เป็นไร
นายกบอกมาแล้ว
นี่คือท่านผู้นำจริงๆฮะ
อ๋อ
ท่านผู้นำของจริงคือการวางแผนมา
ถูกต้องครับวางแผนไว้
ภาษาอังกฤษใช้ว่า rotation player ก่อนครับพี่นี่
ถูกต้อง ครับผมจบครึ่งแรกเป็น first team ครับนำอบจ4-0ครับอัดฉีดเท่าไหร่ครับลูกเท่าไหร่ครับท่านนายก
ลูกละ 5,000 ครับ
โอ้ ลูกละ 5,000 นะครับผม
แล้วถ้าเสียล่ะ
ถ้าเสีย
ถ้าเสียลูกละเท่าไหร่ถ้าเสียประตูลูกละเท่าไหร่
ลูกละ 5,000 นี่ต้องชนะนะ
อ๋อคือลูกละ 5,000 นี่ต้องชนะด้วย
ต้องชนะ
คือถ้าแบบยิงได้แต่แพ้ก็ไม่ได้
แพ้ไม่ได้
โอ้โหเอาละสิครับกดดันแล้วครับมาครับลงสนามกันต่อครับ
ขึ้น เตือนขึ้นยิงโอ้โห ยิงโอ้โห ทางอะคาเดมี่ยังนำอยู่โอ้โหอยู่โอ้โห ลูกนี้ ดูยังไงก็ไม่ฟาวโอ้โห เดี๋ยวครับกรรมการหยุดครับ
ผู้ตัดสินเรียก
มาดู
VR ครับผม
VR ผู้ตัดสินเดินมา VR มาดูครับมาแล้วครับ มาดู VR ครับตอนนี้ยังไงครับโอ้โห ทั้งสองทีมกวนเข้ามาหาเรื่องแล้วครับ
ไม่ ฟังอะไรครับฟังอะไรครับอันนี้ฟังอะไรเนี่ย
ผู้ตัดสินหูเป็นไรฮะหูเป็นอะไรบ้างครับ
หูเป็นอะไรครับเนี่ย
เอาละครับมาดูว่ายังไงครับผู้ตัดสินเดินไปในสนามครับผู้เล่นเข้ามาโวยวายคือ VR ครับ เอาครับ เอาจุดโทษครับผม จุดโทษเดี๋ยวครับ
อ๋อจังหวะย้อนครับผมย้อนไปไกลเลยครับ
บอล อ๋อดูจังหวะแรก
ดูจังหวะแรกครับผมก่อนที่จะมาฟาวครับผม
มีเหตุการณ์เกิดขึ้นครับจังหวะแรกครับผม
ลูกแรกมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โห
1-0เมื่อกี้เป็นไงครับตัด
เท้ายิงนะครับ
ยังไงครับ ใช้สมองอย่างเดียวโอ้โห ขิงจริงจริง
หลอกเลยนะ
โอ้โห พอยิงเข้าก็อย่างนี้ครับผม
สัมภาษณ์เลยครับ
โอ้ขอสัมภาษณ์ครับผม
Man of the Match เลยครับผมวันนี้ให้เป็น MVP เป็นไงครับรู้สึกไงครับผม
วันนี้รู้สึกไงบ้างครับ
โอ้โหดีใจมากเลยครับ
มีแต่มีคนดีใจมากกว่าเฮียครับผม
สกอร์เป็นไงครับ มีคนดีใจมากกว่าเฮียนะครับลูกชายวิ่งลงมาในสนามเลยนะครับ
ครับผมลงมา
โอ้โห อันนี้ดีใจขนาดนี้ชนะไปเท่าไหร่ครับเมื่อกี้ครับ
แพ้ครับ แพ้ครับ
อ้าวฝั่งนั้นจะแพ้ครับ เอาไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับผม
เมื่อกี้พอยิงเข้าบอกให้กรรมการเป่าหมดเวลาเลยครับผม
ขอบคุณมากขอบคุณครับ บอกเอาเวลา
ธรรมดา
กลัวเพราะว่าอะไรฮะชนะแล้วหรือไง ยิงได้แล้ว เอาละครับ สนุกสนานกันไปครับ
ดูสิทีมนั้นเขาจัดใหญ่ขนาดนี้เราต้องเจอกับเรา
พอดีทาง Academy เราไม่มีbudget ขนาดนั้นนะครับ เราไม่รู้จะจัดยังไงเหมือนกันนะครับแบบเนี้ยครับนะ เราก็ไม่รู้จะสู้ยังไงนะครับ ในเชิงของการตลาดเนาะครับ
แต่ในเกม
ก็น่าจะพยายามให้ดีที่สุดนะครับท่านผู้ชมนะครับ
อะไรทำอะไรกันทำอะไรกัน
ไม่เมื่อกี้ถามว่าแบบเวลา marketing แบบมาเต็มเลยสำหรับของคุณนก ในเกมเป็นไงครับวันนี้
ในเกมไม่ต้องสืบครับ ทุกอย่างลงไปกับ marketing เรียบร้อย ในสนามไม่มีอะไรแน่นอนบอกเลย แผนก็ไม่มีนักกีฬาก็ไม่มี มีแต่ความบันเทิง 100% ครับ
แล้วหาได้ครบยังครับ8 คนครับ
ครบแล้วครับ เมื่อกี้ไปยืมตัวจากทีมนู้นกับทีมนั้น แล้วก็คนตรงเนี่ยครับไปเจอคนลุงเขาเดินอยู่เขาบอกเล่นได้ ไปจ้างเขามา 500 บาท ครบพอดี
ซื้อตัวพอดีมันมีช็อตแบบนี้ถ้าสมมุติว่าในเกมอ่ะน้องหนุนกำลังลากเลื้อยลากเลื้อยลากเลื้อยไปแล้วเห็นพี่แนนยืนรักษาประตูอยู่น้องหนุนจะกล้ายิงไหมครับ
โอ้ยไม่เหลือ
ก็น่าจะต้องกล้ายิงนะครับ เพราะดูทรงตอนนี้นะคนอื่นนะครับเนี่ยครับไม่กล้ายิงกันสักคนเลยครับผม
เพราะฉะนั้นคือทั้งทีมสายเขียวคือฝากความหวังไว้ที่น้องหนุนเลยนะครับ
ผมคิดว่าคุณสุริยาเขากล้ายิงนะครับนะคุณสุริยาครับ
คุณสุริยาระวังตกงานนะครับ คุณสุริยา คุณสุริยาระวังตกงานนะครับ คุณสุริยา
และขอเสียงให้กับทีมสายเขียวแล้วก็อะคาเดมี่หน่อย
โอเคทุกคนฟัง วันนี้นะ เขาอาจจะเข้มแข็งและแข็งแกร่งกว่าเรา แต่มันไม่สำคัญ เพราะใจเราอะสำคัญที่สุด วันนี้ดูทีมอื่นไม่มีใครยิ้มไม่มีใครหัวเราะ เขาต้องการตังค์ แต่ดูพวกเรา ยิ้มตั้งแต่ก่อนลงสนาม ไม่ว่าจะแพ้ชนะ ยังไงวันนี้เราก็ชนะ เพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวเล่นให้เต็มที่เล่นบอลไม่เป็นไม่เป็นไรขอแค่มีความสุขพอ